สวัสดีครับสำหรับเกมฟุตบอลในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับก็มีฟุตบอลให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันเยอะมากเลยนะฮะโดยเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตั้งแต่หัวค่ำเลยครับ1ทุ่มตรงนะฮะสเปอร์เจอกับเวสต์บรอมแล้วก็3ทุ่มมีวูฟกับเลสเตอร์แล้วก็คู่เอกอยู่ตอน5ทุ่มครึ่งนะครับลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นะครับแล้วก็คู่ดึกสุดเวลา 2:15 ครับเชฟฟิลด์เจอกับเชลซีนะฮะนอกจากนี้ครับทุกคนยังมีฟุตบอลกันโชเซเรียอิตาลีด้วยนะครับมีเตะกันหลายคู่เหมือนกันนะ AC มิลานก็มีโปรแกรมเจอกับโคโตเน่ด้วยนะครับแล้วก็ลาลิก้าสเปนนะครับคืนวันอาทิตย์เนี่ยมีบาร์เซโลนาไปเยือนเบติสนะครับก็ถือว่ามีฟุตบอลลีกใหญ่กันเนี่ย ทั้ง4ลีกเลยนะครับบุนเดสลีกาเยอรมันก็มีแล้วก็ ลีกเอิงฝรั่งเศสก็มีโปรแกรมเหมือนกันนะครับโมนาโกก็มีโปรแกรมนะไปเยือนนีมนะครับ ก็ถือว่านี่ครับฟุตบอลเยอะนะครับสำหรับค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกลีกรองๆแล้วนะฮะลีกรองๆที่มีโปรแกรมแข่งขันนะครับก็ถ้าใครเป็นคอบอลนะคืนวันอาทิตย์ก็ได้เชียร์กันตั้งแต่หัวค่ำเลยนะฮะหัวค่ำลากยาวไปถึงนู่นเลยนะฮะถึงเช้าแหละนะ <laughs> ถ้าแบบนี้นะเพราะว่าผมว่ามันน่าจะมีฟุตบอลแถบ อเมริกาใต้เหมือนกันนะเดี๋ยวดูก่อนเนี่ยมีฟุตบอลบราซิลด้วยเนี่ย 6:30 น 6 โมงเช้านะครับเนี่ยนะฮะก็จะไปข้ามไปนู่นเลยเช้าวันที่8นะครับโอ้โหฟุตบอลเยอะครับสำหรับค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้นะฮะตั้งแต่หัวค่ำไปยันเช้านะครับแต่ว่า มาที่คู่หลักนะครับที่ผมจะพูดถึงหน่อยแล้วกันนะฮะเป็นทีเด็ดบวก10ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ติดตามนะครับเกมที่แอนฟิลด์ครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้เริ่มแข่งขันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเป็นบิ๊กแมตช์เป็นคู่เอกนะครับก่อนเกมต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมผู้มาเยือนอย่างซิตี้ดีกว่าชัดเจนนะครับอย่างเกมล่าสุดเนี่ยนะฮะลิเวอร์พูลเล่นในบ้านก็แพ้กับไบรตันมาเพราะฉะนั้นนะฮะเกมนี้ก็ต้องการที่จะอยากจะต้องเก็บ3แต้มโดยเฉพาะการเจอกับแมนซิตี้ชั่วโมงนี้นะฮะถ้าได้3แต้มลิเวอร์พูลก็น่าจะมีโอกาสกลับมาลุ้นแชมป์ได้แต่ถ้าซิตี้บุกมาชนะได้เนี่ยแทบจะตัดลิเวอร์พูลหลุดจากวงโคจรลุ้นแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้เหมือนกันนะครับดูเรทนิดนึงแล้วกันนะฮะเปิดออกมา3เรทเนี่ยปรากฏว่าแมนซิตี้ดูดีกว่านะครับมีราคาต่อปอนะครับก็คือเสมอควบครึ่งแล้วก็ราคาครึ่งลูกด้วยนะครับที่แมนซิตี้เป็นต่อแล้วก็อีก1เรทก็คือครึ่งควบลูกนะครับนี่ฮะ มันชัดเจนนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีภาษีที่ดูดีกว่าลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนเลยนะครับแฮนดิแคปที่เปิดออกมาเนี่ยทั้ง3เรทนี่ก็ถือว่าเหนือกว่าทั้งหมดเลยนะครับส่วนทีนี้มาดูอัตราการจ่ายหน่อยแล้วกันนะฮะเริ่มกันที่ราคาที่แมนซิตี้ต่อเสมอควบครึ่งนะครับอัตราจ่ายเนี่ยถ้าเชียร์ซิตี้จ่ายอยู่ที่ 0.83 นะครับแต่ถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยจ่ายอยู่ที่ลบ 0.89 ตัวแดงนะครับคือถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยจะได้เต็มนะครับในกรณีที่เลือกเชียร์100 บาทนะเดี๋ยวผมลอง เช็คให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับเชียร์100ได้200รวมทุนก็คือได้เต็มนะฮะได้กำไร100บาทนะครับแต่ถ้าเชียร์แมนซิตี้จะได้83บาทถ้าคุณเชียร์100เนี่ย นะครับเชียร์100ได้183บาทรวมทุนก็คือกำไร83บาทนะครับ นี่ฮะนี่คือ rate ตัวแรกนะครับส่วน rate นี้ครับแมนซิตี้ต่อครึ่งลูกก็คือบังคับชนะ rate นี้จ่ายแมนซิตี้จ่ายเต็มนะครับ ลบ 0.85 ตัวแดงนะครับเชียร์100ได้200นะครับก็คือได้กำไร100บาท ส่วน ถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลจะจ่ายอยู่ที่ 0.79 นะครับเชียร์100นะครับจะได้79บาทนะครับ นะฮะส่วน rate นี้ครับ ครึ่งควบลูกนะครับโอ้โห rate นี้ผมว่าค่อนข้างแพงนะแต่ว่ามันก็ เย้ายวนเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเชียร์แมนซิตี้เนี่ยจะจ่ายเต็มนะครับเชียร์100ได้100นะครับแต่ถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลจ่ายอยู่ที่60 บาทนะครับ 0.60 ก็คือเชียร์100ได้กำไร60 บาทนั่นเองนะครับก็เป็นกำแพงที่ค่อนข้างสูงนะ ส่วนอัตราการยิงมากยิงน้อยของคู่นี้เนี่ยนะครับก็มีตั้งแต่2ลูกครึ่งควบ3 3ลูกแล้วก็2ลูกครึ่งนะฮะก็ ถ้าพูดถึงจริงทั้ง3 rate ราคาเนี่ยมันก็ต้องลุ้นให้เกิน3เม็ดอะในการยิงรวมกันของคู่นี้นะถ้าคุณเชียร์สกอร์ยิงเยอะนะครับแต่ว่าอัตราจ่ายก็แตกต่างกันไปนะฮะนี่ฮะตามนี้เลยนะครับทุกคน ส่วนตรงนี้จะเป็นเลือกทีมชนะนะครับถ้าลิเวอร์พูลชนะเนี่ยจ่ายอยู่ที่ 3.30 ถ้าแมนซิตี้ชนะจ่ายอยู่ที่ 2.16 แล้วถ้ามุมเสมอจ่ายอยู่ที่ 3.30 นะครับส่วนอันนี้เป็นสกอร์รวมนะครับเลขคี่ก็จ่าย 1.00 ส่วนเลขคู่ก็จ่าย 0.91 ครับ ทีนี้มาดูเกมครึ่งแรกหน่อยแล้วกันนะฮะครึ่งแรกเนี่ยมี2 rate ที่เปิดมาก็คือแมนซิตี้ต่อเสมอควบครึ่งนะครับจ่ายลบ 0.79 ตัวแดงนะครับก็ถือว่าจ่ายเต็มนะครับถ้าเชียร์ครึ่งแรกเห็นไหมฮะ นี่ครับเชียร์100ได้100นะครับแต่ถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลจ่ายอยู่ที่ 0.70 ก็คือเชียร์100ได้70 บาทนะครับ ส่วนเหรียญนี้มีมุมเสมอด้วยนะครับราคาเสมอเลยนะครับถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยจ่ายเต็มด้วยนะครับเนี่ยเชียร์100ได้100เลยนะครับถ้าเชียร์มุมนี้นะครับแต่ถ้าเชียร์แมนซิตี้จ่ายอยู่ที่ 0.59 นะฮะนี่จ่ายอยู่ที่ 0.59 เห็นไหมครับว่าได้กำไร59 บาท อันนี้คือเกมครึ่งแรกนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นสกอร์ยิงมากยิงน้อยนะครับก็มี2 rate ก็คือลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ราคา1ลูกนะที่เปิดออกมานะครับก็ส่วนตรงนี้ก็เป็นอัตราจ่ายนะครับส่วนมุมนี้ก็ครึ่งแรกนะครับถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลชนะครึ่งแรกก็จ่ายอยู่ที่ 3.95 ถ้าเชียร์แมนซิตี้ก็จ่ายอยู่ที่ 2.54 ถ้ามุมเสมอก็จ่ายอยู่ที่ 2.20 อันนี้คือเกมครึ่งแรกนะครับทีนี้ครับเรามาดูผลงานของทั้ง2ทีมนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับผลงานนัดล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกนะลิเวอร์พูลแพ้ไบรตันคาบ้าน 0-1 แล้วถ้าย้อนกลับไป เกมในบ้าน ก็ ก่อนหน้านั้นก็แพ้ให้กับเบิร์นลี่นะ0-1คือแพ้ในบ้านติดๆกันมา2เกมแล้วนะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนซิตี้เนี่ยโอ้โหผลงานไฉไลเหลือเกินนะฮะ นับ ใน5เกมหลังในทุกรายการนี่ชนะรวดเลยนะเนี่ยชนะวิลล่าชนะ เชลเทนแฮม นะเชลเทนแฮมใน FA คัพนะครับแล้วก็ชนะเวสต์บรอมชนะเชฟฟิลด์ชนะเบิร์นลี่โอ้โหนะผลงานไฉไลมากๆนะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่ว่าเกมเนี้ยนะฮะ ผมดูจาก rate ที่เปิดออกมานะครับแล้วก็รวมถึงสภาพความพร้อมอะไรต่างๆแล้วนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยข่าวดีนะอลิสันเบเกอร์ฟาบินโญแล้วก็มาเน่น่าจะกลับมาเล่นได้นะครับส่วนแมนซิตี้ยังไม่มีเดอะบรอยยังไม่มีกุลแต่ผมว่านะตอนนี้เรื่องขุมกำลังเนี่ยผมว่ามันก็คงไม่ได้หนีกันหรอกเพียงแต่ว่าความต่างผมว่าอยู่ที่ความมั่นใจมากกว่านะครับแมนซิตี้เล่นด้วยความมั่นใจจริงๆนะครับส่งใครไปเล่นเนี่ยก็ทำผลงานออกมาได้ดีทั้งหมดเลยนะครับแต่ผมมองแบบนี้ผมขอมองแบบนี้แล้วกันนะครับเกมนี้เล่นที่แอนฟิลด์แล้วลิเวอร์พูล สถานการณ์เหมือนหลังชนฝาเหมือนกันนะครับพวกเขาต้องการ3แต้มเพื่อจะลดช่องว่างให้ ห่างจากแมนซิตี้ลดลงนะครับถ้าจะมองถึงการลุ้นแชมป์นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยดีพอที่จะไม่แพ้ซิตี้ในเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับทีเด็ดบวก10สำหรับค่ำคืนวันอาทิตย์ในเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ให้เลือกเชียร์ลิเวอร์พูลจะเป็นทีเด็ดบวก10ให้กับทุกคนได้เฮครับ และอย่าลืมนะครับลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจ ขอให้โชคดีครับ